วัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมฟุกฟิกนั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Ray City นะคุณผู้ชมนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาวิ่งเซตนะคุณผู้ชมนะฮะแผนที่เนี่ยนะครับผมมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงแยกตรงนี้นะครับผมที่มีเอาอีกอันตรายนะเอาเอาอีกเออเอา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 ดูดูคนเรานะฮะเออนะครับผมก็ตรงนี้เลยครับมันจะมีเอ่อ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าคำขอโทษและคำขอบคุณนะคุณผู้ชมนะฮะตรงนี้เลยนะฮะเราเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ไปวิ่งเลยนะคุณผู้ชมนะฮะมันจะได้ของมานะคุณผู้ชม drop ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะฮะไป อืมรถผมยังไม่ค่อยแรงมากนะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าแบบว่าเราอัพเครื่องมาไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อะยังไม่สุดนะครับผมเพราะว่าเวลรถของผมมันยังน้อยอยู่นะคุณผู้ชมเพิ่งหกสิบเจ็ดเองนะนะครับ รอเทพๆแล้วเดี๋ยวมาเล่นให้ดูอุ้ยจื๊บ นี่ สบาย ชิวๆนะคุณผู้ชมนะครับมันก็ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันก็เกือบๆรถผมยังไม่ค่อยแรงมากนะคุณผู้ชมนะฮะผมจะไม่ใช่แบบว่าเป็นปรมาจารย์แบบเล่นเทพมาเลยนะคุณผู้ชมแต่เราจะเล่นไปพร้อมกันนะคุณผู้ชม <laughs> ไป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 เข้าไปอีกไปอีกจึ๊กจึ๊กจึ๊ก นะฮะก็สบายๆนะคุณผู้ชมนะครับมันไม่ได้มีเยอะด้วย นะแต่ผมจะตัดไปตอนอ่าวิ่งเสร็จเลยก็ได้นะคุณผู้ชม อ่ะเก็บคอมโบหน่อย จึ๊บอืม จะถึงแล้วคุณผู้ชมนะฮะ เรียบร้อยครับ เนี่ยเราจะได้ของมานะคุณผู้ชมนะฮะ เป็นประมาณนี้เนาะมีแคปซูลแคปซูลนะครับ <laughs> ของกูเต็มเหรอ นะ อ่า อันนี้อันนี้อันนี้ล้อเรามีแล้วนะ อ่า resize ไปแล้วกันแค่นี้นะครับผมเราก็จะได้เซ็ตตำรวจมานะคุณผู้ชมโอเคครับผมก็จบแค่นี้นะฮะถ้าสมมุติว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วย นะครับ